ช่วงนี้สิพาคุณผู้ชมและก็พี่เดดาไปเบิงกิจกรรม การเปิดร้านวัฒนธรรมที่จังหวัดยโสธรค่ะ
ค่ะ
ยโสธรเปิดตลาดวัฒนธรรมนำของดีอำเภอกุดชุมสร้างคุณค่ากระตุ้นการท่องเที่ยวกระจายรายได้ในพื้นที่ค่ะ ที่บริเวณโดมด้านข้างที่ว่าการอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร นายสัญชัยพัฒนวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดโครงการตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม ถนนคนเดินจังหวัดยโสธร ภายใต้ชื่อของดีวิถีกุดชุมจังหวัดยโสธร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรได้บูรณาการร่วมกับอำเภอกุดชุม เทศบาลตำบลกุดชุม พัฒนาจัดขึ้น ในงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอกุดชุม เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการนำทุนทางวัฒนธรรม มาสร้างคุณค่าทางสังคม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ นอกจากนี้ค่ะยังมุ่งให้คนในชุมชนเกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกันสืบสานสืบทอดต่อไปตราบนานเท่านาน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรบ่ว่าสิเป็นด้านอาหาร ด้านแฟชั่น เทศกาลงานประเพณี รวมถึงด้านศิลปะการแสดง เพื่อสร้างอาชีพและก็รายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนำค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เป็นการนำเสนอเอกลักษณ์และความโดดเด่นของอำเภอกุดชุม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่มีความน่าสนใจและก็สร้างสรรค์ บ่ว่าสิเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านร่วมสมัย การแสดงโชว์คณะกลองยาว การแสดงคีตะมวยไทย และการแสดงวงโป่งลางจากโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม การแสดง cover dance จากเยาวชนจังหวัดยโสธร นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม อาหารไทยสร้างสรรค์ เชฟประจำถิ่น ที่เป็นการนำอาหารพื้นบ้านมาปรุงให้ผู้ที่ร่วมงานได้รับชม และทดลองลิ้มชิมรสพร้อมค่ะ ว่าสิเป็นบ่ว่าสิเป็นส้มตำรสเลิศ โคขุนหนองแหน น้ำพริกและก็เมี่ยงคำของอำเภอกุดชุม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแปรรูป ผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ งานจักสานและผลิตภัณฑ์แปรรูปเสื่อค่ะ